เพราะว่าท่านตั้งใจแล้วว่าจะลดต้นทุน วัคซีนพืชบวกจัดจ้างขอมีส่วนร่วมในการ ช่วยท่านลดต้นทุนการใช้ ทรัพยากร จะช่วยยังไงกันได้บ้างล่ะครับนะ
อดีตคือ หลุดด่างชมพูนะคะ ตอนนี้
วัคซีนพืชบวกจัดจ้างช่วยทำให้การ
สีชมพูหม ดอายุ
ทำงานของปุ๋ยท่านเนี่ยนะครับนะ
เลยเหลือแต่สีเขียวนะคะ
ไม่ทิ้งไม่ขว้างไม่เสียไม่หายไป เหมือนอย่างที่เคย นะใช้วัคซีนพืชบวกจัดจ้านแล้วนะปุ๋ย ที่ท่าน
ไม่เหมือนจันประกายนะคะ
ใช้น้อยลงแต่เหมือนใช้มาก
จันประกายก็คือจันประกายไม่มีการที่จะมาหลุดด่าง
ใช้น้อยแต่ใช้เหมือน ใช้น้อยเหมือนใช้มาก ใช้น้อยแต่ใช้เต็มประสิทธิภาพ
อย่างอื่นยังหลุดด่างได้ ยิ่งด่างน้อย
ใช้ปุ๋ยน้อยแต่ใช้เต็ม
ยิ่งหลุดไวหลุดง่าย
เม็ดเต็มหน่วย
แต่จันประกายยังไงน้องก็ไม่หลุด
วัคซีนพืชบวกจัดจ้านช่วยท่านได้แล้วครับนะช่วยเรื่อง
แค่ด่างน้อยเฉยๆ
ของการประหยัดปุ๋ยได้นะ วัคซีนพืชบวกจัดจ้านช่วยทำให้ท่านประหยัดยาฆ่าแมลงไปประหยัดยาเชื้อราได้ ถ้าท่านใช้วัคซีนพืชบวกจัดจ้าน ในอัตราชุดหนึ่งชุดนะผสมน้ำ400 ลิตร หรือท่านใช้โดรนนะหรือท่านใช้โดรนฉีดพ่นนะ
ส่วนเล็กๆในบ้าน
โดรนบางตัวใช้น้ำ60 ลิตรนะโดรนบางตัว
นี่ต้นพยุงนะคะ
ใช้น้ำไม่เท่ากันนะเอาว่า
กำลังแตกยอด
โดรนตัวไหนตามประสิทธิภาพเขานะเขาเคย ใช้600ใช้60 ลิตรแต่ว่าฉีดได้10 ไร่นะท่านก็ใช้1ชุด ต่อ ถังโดรนมันก็ได้นะหรือท่านฉีด ท่านใช้สายลากนะใช้ถัง200 ลิตรนะท่านก็ผสม2ถัง1ชุดนะ ผสม2ถัง400 ลิตร ใช้เข้มหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะนะใช้เข้มหน่อยนะ แต่สิ่งที่ได้เดี๋ยวท่านรู้แล้วนะว่าสิ่งที่ท่านจะได้หลังจากการใช้วัคซีนพืชบวกจัดจ้าง
นี่ใส่น้ำหมัก
แบบนี้เนี่ยนะ ท่านจะชอบ
เข้าไปแตกใหญ่เลย
นะ ข้าวนะ ข้าวของท่านนะจะต้นแข็งใบตั้ง
อันนี้คือใบล่าสุด อันนี้คือใบรอง
การกินปุ๋ยกินยานะดีขึ้นนะ
แล้วก็มาใบนี้
ข้าวของท่านจะใบตั้งใบหนาใบชัน
ใบรองยังไม่สูงเท่าไหร่เลยใบล่าสุดแตกออกมาอีกแล้ว
พอใบตั้งใบหนาใบชัน แมลง
กำลังทดลองน้ำหมักนะคะ
นะที่เคยอยู่อาศัย เคยเป็นที่อยู่อาศัยหลบซ่อนนะของ เชื้อหนอนแมลงศัตรูพืชนะก็ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับนะแสงแดดมาส่องถึงพื้นนู่นเลยนะแสงแมันลงไปถึงโคนต้น
นี่ โดนน้ำหมักเข้าไป แทงใบอ่อนกันใหญ่ แทงยอดใหม่กันใหญ่เลย
ถึงกิ่งทั้งหมดนะก็จะทำให้การทำงานของข้าว การทำงานของพืชนะระบบการทำงานของเขานะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ก็จะส่งผลนะส่งผลไปถึง การเจริญงอกงามนะ ส่งผลไปถึงการออกดอกออกรวง
น้องสวยมาก
ส่งผลไปถึงคุณภาพของข้าวนะเม็ดแก่น